โอเคนะครับสวัสดีครับทุกท่านนะผมผม HaleeKung วันนี้เราจะมาสอนวิธีการฟาร์มเงิน แล้วก็ฟาร์มเวลอย่างรวดเร็วใน แมพ Fisch นะครับ จะเป็นยังไงก็ไปชมกันเลย อย่างแรกสิ่งที่คนต้องรู้ก็คือ เรื่องของเบ็ดตกปลา สิ่งที่สำคัญก็คือโชค ก็คือ luck ถ้ามีค่าโชคเยอะ เท่ากับว่า แบบว่าถ้าเกิดตกปลาแบบได้ของ rare มากขึ้น ก็คือว่าได้ของพวกปลาต่างๆ หรือปลาที่เป็น legendary หรือปลาพวกตำนานอ่ะ คือคุณจะได้มา วิธีการหาแบบว่าของที่ได้ค่าโชคเยอะก็คือแม่เหล็ก แมกเนตครับผม แมกเนตได้ได้ค่าโชคประมาณสองร้อย วิธีการหาก็ดูตามนี้นะผม ก็ไปที่เกาะเริ่มต้น ไปที่เบลเคสหนึ่งร้อยยี่สิบบาท กดเข้าไป yes แล้วกดสุ่ม เนี่ย ได้แม่เหล็กแล้ว มีล็อตสี่เจ้าหนอน กดซื้อไปเรื่อยๆ จนหมดก็ได้หรือเก็บไว้ก็ได้ เนี่ยจะได้แม่เหล็กมา แต่วิธีการตกแม่เหล็กที่ต้องใช้แม่เหล็กก็คุณจะต้องบอกว่าตกที่แบบที่แบบคนเยอะๆนะครับ ตกแบบที่คนเยอะๆ โอเคนะครับ ก็ อันนี้คือผมคนมีคนมาช่วยครับ ก็เนี่ยครับที่ตกปลาเยอะ นี่สถานที่ตกปลาเยอะครับ เอ่อ อย่างแรกครับ ถ้าคุณอยากได้ปลา คุณต้องใช้แม่เหล็ก ได้โชคเยอะ แล้วก็ได้เงินเยอะด้วย ก็ได้เวลด้วย โอเค let's go เฮ้ยเนี่ยตกปลาเฮ้ยเฮ้ยตั้งสติ เออ
โอเคนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และกดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ